ความงามของธรรมชาติที่ Niseko Hokkaido จ้า เอาละค่ะ ตื่นนอนมาตอนเช้านะคะ กับอุณหภูมิ-8 องศาค่ะ เมื่อวานเป็นวันที่หิมะตกหนักมากเลยนะคะ ตามภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะ หิมะเต็มเลยจ้า
行ってきます。
คุณฮิดากะก็จะเริ่มปฏิบัติการแล้วนะคะ ใช้ที่ตักหิมะนำทางไปก่อนเลยค่ะ ทำแล้วก็สนุกมากๆเลยนะคะ สมกับที่อยากมานะคะ ปกติก็ไม่เคยเจอหิมะตกเยอะขนาดนี้นะคะ มาเจอก็แค่ปล่อยๆ คือไม่เคยเจอแบบอลังการแบบนี้ คือมาแล้วตื่นเต้นมากเลยค่ะ คุณพ่อก็บอกว่าแน่ใจนะ เพราะว่าที่นู่นน่ะตกหนักมากเลยนะ แล้วก็ไม่มีอะไรนะคะ มีแต่ป่าแต่เขานะคะ อยู่ได้ไหมอะไรเงี้ย เราก็บอกว่าเราชอบแบบนี้นะคะ อยู่แบบท่ามกลางธรรมชาตินะคะ แล้วก็หิมะที่นี่สวยมากเลยนะคะ หิมะจะขาวสะอาดบริสุทธิ์แล้วก็ดูแบบปุยแบบเป็นปุยเป็นหิมะเป็นปุยอะค่ะ เหมือนตกออกมาจากท้องฟ้าที่สะอาดและบริสุทธิ์มากๆนะคะ คือไม่เคยสัมผัสหิมะแบบนี้นะคะ เป็นนุ่มปุยเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกฟินมากนะคะ ไอ้ที่พากันเก็บกวาดนี่ก็ไม่ใช่ว่าหนาวนะคะ ทำไปทำมาคือร้อนมากเลยจ้า <laughs> ขนาดอากาศหนาวๆนะคะ คือร้อนมากดูสิคะ แล้วหิมะก็ตกหนักมากนะคะ พยากรณ์อากาศเขาก็บอกอยู่ว่าจะมีหิมะตกสะสมเยอะนะคะ คุณพ่อก่อนกลับก็บอกว่าจะเหนื่อยหน่อยนะพรุ่งนี้นะ เพราะว่าหิมะตกหนัก ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เราเคยลำบากมากกว่านี้นะคะ แค่นี้หุ้ยจิ๊บจิ๊บคุณเด้ แต่ถ้าทำทุกวันก็คงจะเหนื่อยอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้เรามาเที่ยวเนาะ มันก็สนุกไงคะ <laughs> ที่นิเซโกะส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขานะคะ ธรรมชาติสวยงามมากนะคะ ก็เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมคุณพ่อถึงชอบที่นี่นะคะ เรายังชอบเลยค่ะ คนที่มาเที่ยวนิเซโกะส่วนใหญ่ก็จะมาเล่นสกีกันนะคะ เพราะว่าที่นี่ภูเขาเยอะนะคะ แล้วก็จะเหมาะกับการเล่นสกีมากนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงมากนะคะสำหรับสกีที่นี่ค่ะ ก็ช่วยกันทำงานนะคะ เข้าขากันดีมากจ้า คุณแม่ก็ไม่ชอบอากาศหนาวนะคะ คุณพ่อชวนมาเที่ยวมาเล่นนะคะ ถ้าอากาศหนาวคุณแม่ไม่มาเลยจ้า คุณแม่ไม่ชอบนะคะ แต่เราสองคนชอบจ้า ความใฝ่ฝันก็คืออยากมาอยู่แบบนี้แหละค่ะ ท่ามกลางหิมะบื้อแต่อยู่ทุกวันก็คงจะไม่ไหวเนาะ นี่เรามาเที่ยวเราก็จะรู้สึกว่าชอบแล้วก็สนุกนะคะ แล้วก็อุ้ยดีมากเลยค่ะ ดีต่อใจมากเลยนะคะ วันนี้ก็จะขับรถออกมานะคะ ดูสิคะหิมะเกาะเต็มเลยจ้า เดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดลานจอดรถด้วยนะคะ เพราะว่าหิมะเยอะเลยจ้า ระหว่างเก็บหิมะที่ลานจอดอยู่นะคะ คุณธิดากาเขาก็ล้มจ้า ขาลงไปในท่อน้ำทิ้งนะคะ <laughs> ขำมากเลยค่ะ แล้วเราก็ขำกันอยู่2คนนะคะ แล้วก็ถามได้จูบูเดสกาได้จูบูเดสว่าสันมีการยกมือใส่กล้องว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วก็ลุกมาเก็บหิมะต่อจ้า <laughs> สตรองมากเลยนะคะ 2คนนี้คือสู้ตายจ้า <laughs> กำบัดแน่ๆ เสร็จแล้วคุณธิดากาก็เดินมาบอกว่าพอแล้วนะคะ แค่นี้ก็โอเคแล้วจ้า นี่นะคะ หิมะก็ตกหนักมากนะคะ ไปจ้าเก็บอุปกรณ์นะคะ เนี่ยคุณพ่อบอกว่าตรงนี้นะห้ามไปยืนนานนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าหิมะบนหลังคานี้จะร่วงหล่นลงมาเมื่อไหร่ เพราะว่ามันเสียงดังโครมเลยนะคะ น่ากลัวมากเลยนะคะ อันนี้เราก็มาเก็บกวาดข้างในค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปอาบน้ำนะคะ ไปทานข้าวกันจ้า
สวัสดีค่ะ <laughs> เพิ่งกวาดเมื่อเช้านี้นะ ตอนนี้เต็มแล้ว เพิ่งทำความสะอาดเมื่อเช้านะ เพิ่งเก็บหิมะมาเต็มอีกแล้ว เดี๋ยวต้องเดินระวัง <sighs> ต้องระวัง ลื่นนะ
กวาดหิมะออกจากรถอีกรอบนึงจ้าดูสิคะแป๊บเดียวเองค่ะเต็มรถเลยจ้าไปจ้าเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะคะร้านนี้เป็นซูชิร้านดังเลยค่ะข้าวหน้าซูชิแล้วก็ปลาสดอร่อยมากเลยนะคะร้านที่คุณพ่อเขาไปประจำนะคะไปจนสนิทกับเจ้าของร้านแล้วจ้าเหมือนเป็นเพื่อนกันไปเลยจ้า <laughs> เราขับรถออกไปนะจ้านี่ค่ะขาวโพลนไปด้วยหิมะคือมันสวยธรรมชาติมากเลยนะคะ คือบรรยากาศข้างทางนี่ฟินมากเลยจ้าผ่านภูเขาผ่านทะเลผ่านป่านะคะวิวข้างทางก็สวยงามมากเลยนะคะร้านซูชิคุณลุงนะคะชื่อมาโกโตะค่ะอยู่ที่อิวาไนค่ะมาถึงแล้วนะคะ
อ๋อเหรอ
見つかった。
寒いですวิวสวยมากเลยนะเดี๋ยวไปกินซูชิกัน
はい、ありがとう。
はい、ありがとう。
<laughs> ありがとうございます。
わー、かわいいです。バイバイ。かわいいです。わー。
อันนี้จะเป็นร้านคุณลุงนะคะมาโกโตะค่ะคุณลุงกับคุณป้าทำกันอยู่2คนนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะแล้วก็ปลาสดอร่อยมากนะคะ
お母さん元気です。はい。
ปกติมาร้านนี้คนจะเยอะมากเลยนะคะแน่นมากเลยค่ะต้องรอคิวนะคะวันนี้มาคนไม่มีเลยค่ะโชคดีมากๆเลยนะจ๊ะเราก็สั่งเป็นเมนูเดิมนะคะอันนี้ก็เป็นเมนูของคุณลุงนะคะอันนี้ค่ะเราก็สั่งเมนูเดิมนะคะชิราชิซูชินะคะข้าวหน้าปลาดิบจ้าและแล้วอาหารของเราก็มาแล้วจ้าคุณฮิดากะซังเขาก็ชอบมากเลยนะคะยิ้มเป้ยๆนะคะนางฟินมากเลยติดใจเพราะว่าปลาคุณลุงสดและหวานมากเลยจ้าอันนี้นะคะเซตนี้จ้าเป็นไงคะน่าทานไหมคะปลาจุกๆไปเลยจ้าฟินหลายจ้าเซตนี้นะคะก็ราคา 3,600 เยนนะคะก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 900 บาทจ้าฟินๆจุกๆไปเลยจ้าไม่รอช้าแล้วนะคะเราก็รีบโซยเลยจ้าอร่อยมากๆเลยค่ะปลาเขาสดแล้วก็หวานมากๆเลยค่ะคุณลุงก็ยืนมองนะคะว่าเป็นไงนะอร่อยมากๆเยี่ยมสุดยอดเลยจ้า
どうですか
うん。
อร่อยมากโอชิเนะ
美味しい。อร่อยมาก
อร่อยมากเลย
แนะนำนะ
แนะนำ
มาฮอกไกโดต้องมานะขับรถ3 ชั่วโมงแต่ว่าต้องมานะ
ต้องมา <laughs> ขับรถ3
อืม
ชั่วโมงต้องมานะ เพราะว่าสดมากเนาะมาโกโตซูชิ
มาโกโตซูชิครับ
สุโกยสุโกย
number one
number one นะ
number one
เดี๋ยวจะไปซูเปอร์กันนะคะ
ขายของ <coughs> ขายของที่แบบ ของ
ของมันท้องถิ่นเนาะ
ของ ท้องถิ่นใช่ใช่ใช่เหมือน
เป็นของท้องถิ่น
OTOP
OTOP OTOP มัน OTOP เป็นของชาวบ้านเอามาขาย
โอท็อป อืม อืม
อยู่ในซูเปอร์นี้นะ
อันนี้อำเภออิวาไนนะครับ
อำเภออิวาไนจ้า
อิวาไนนะครับ
เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอตัวการ์ตูนของอำเภออีวาไนนะจ๊ะตัวนี้จ้า เปิดเข้ามาก็นี่ค่ะซูโม่นะคะ แล้วก็มีตัวการ์ตูนของอีวาไนอันนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะก็เป็นสินค้าโอท็อปนะคะ ของชาวบ้านนี่ก็ตัวการ์ตูนจ้ะก็เยอะแยะนะคะ เราก็ซื้อแค่ถั่วแดงมาจ้า เสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับกันจ้า ดูธรรมชาติของสองข้างทางนะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า ดูเพลินไปเลยค่ะ อากาศก็ประมาณ-7นะคะ ช่วงกลางวันค่ะ ตอนกลางคืนก็ประมาณ-9องศาค่ะ อันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ทากาฮาชิฟาร์มนะคะเป็นฟาร์มที่ดังมากเลยนะคะ เขาผลิตนมแล้วก็ทำชีสขาย แล้วขนมอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็มาถึงฟาร์มแล้วนะคะ นี่เป็นขนมที่เขาขายนะคะ นมโยเกิร์ตเขาก็อร่อยมากๆเลยค่ะ คนมาที่นี่เพราะว่าขนมอร่อยแล้วก็เห็นวิวภูเขาด้วยนะคะ ภูเขาโยเทค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็กินไอติมกันค่ะ อากาศหนาวๆกินไอติมนี่ฟินมากเลยนะคะ กินไอติมเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านค่ะ แล้วเราก็ไปออนเซ็นกันนะคะ ออนเซ็นโอยูนุมาออนเซ็นค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านคุณพ่อนะคะ
มากเลยอาบน้ำแล้วสบายสบาย
ได้แช่ออนเซ็นแล้วก็รู้สึกสบายมากเลยจ้า แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย さよなら。